สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว สูตรเม็ดเดียวสามฮานอย วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนเก้าปีหกเจ็ดนะครับผม สามฮานอยนะครับผมเมื่อวานนี้ สามฮานอยเมื่อวานนี้ผมให้ห้านะ ห้ามานะ ผมเน้นพิเศษ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปกติ สี่สิบ ก็มาเป็นรอบปกติ แล้วก็เข้าเป็นตัวเน้นนะ เป็นตัวเน้นนะ ห้าเก้า อ่ะก็ เน้นให้ถูกรอบนะครับผม ปกตินะ ถูกอยู่นะ มาดูของวันนี้ มาดูของวันนี้กันต่อ ฮานอยสูตรเม็ดเดียววันนี้เด่น อ่ะนี่แหละ <laughs> นี่แหละห้าตัวเดิม ก็อย่างที่บอกแหละ กินห้ายาวๆเลย ห้าตัวเดิมนะ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ห้า ห้าหกนะ ห้าเจ็ดแล้วก็ห้าสี่ ไม่มีแต่ห้าสามนะ สามห้าน้อยครับผม <coughs> ขอให้มีห้ามา พิเศษ สี่สิบ ปกติสี่สิบ วี ไอ พี เอ่อ วี ไอ พี นี่ผมว่าไม่น่าจะมานะ ไม่ต้องจับก็ได้ครับผมเอาแค่สอง วันนี้เอาแค่สองรอบนะครับเป็นรอบปกติกับรอบพิเศษนะ วี ไอ พี ไม่น่าจะมา ตัวเน้นนะครับผม ตัวเน้นนะครับ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง แล้วก็ห้าเก้าครับผม ก็ ขอให้มีมาครับผมขอให้ห้ามาอีก ขอให้มาอีกนะ สำหรับแนวทางนะครับ จบไปแล้วครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกด กระดิ่งนะครับผมกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ